สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางของอาชีพที่สำคัญมากๆ อาชีพหนึ่งของประเทศเรากัน นั่นก็คืออาชีพครูครับ เราจะมาดูกันผ่านตัวกฎหมายที่เป็นเหมือนแผนที่นำทางสำหรับวิชาชีพนี้กันเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าการจะเป็นครูในโรงเรียนรัฐบาลของไทยสักคนเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง เส้นทางของพวกเขามีกฎเกณฑ์ มีขั้นตอนยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เราจะไล่ดูกันไปทีละ step เลยนะครับ ตั้งแต่คู่มือหลักที่ครูทุกคนต้องรู้ การก้าวเข้ามาในอาชีพ แล้วใครเป็นคนบริหารจัดการ ความก้าวหน้าในสายงานเป็นยังไง ไปจนถึงเรื่องกฎระเบียบวินัย แล้วก็บทสุดท้ายของการเป็นข้าราชการครูครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือ พระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นเหมือนคัมภีร์ที่กำกับดูแลทุกอย่างในเส้นทางอาชีพครูของระบบราชการไทยเลยครับ ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับคำว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือคนที่ได้รับการแต่งตั้งให้ทำงานด้านการศึกษา แล้วก็รับเงินเดือนจากงบประมาณของประเทศ ซึ่งจริงๆ แล้วมันครอบคลุมกว้างกว่าแค่ครูในโรงเรียนนะครับ ยังรวมไปถึงพวกผู้บริหารทางการศึกษาด้วย พอเห็นภาพใหญ่แล้ว ทีนี้เรามาซูมดูก้าวแรกสุดบนเส้นทางนี้กันดีกว่า ก็คือการจะเข้ามาเป็นครูได้เนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็มีกำหนดไว้ชัดเจนเลยครับ จุดเริ่มต้นที่เบสิกที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอายุ ผู้ที่จะเข้ารับราชการครูได้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับ แต่เรื่องอายุนี่แค่ด่านแรกนะครับ ยังมี checklist คุณสมบัติอีกเพียบเลย ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างสัญชาติไทย ไม่เป็นคนล้มละลาย ไปจนถึงเรื่องทัศนคติที่ต้องเลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตย เรื่องความโปร่งใส คือต้องไม่เคยมีประวัติเสียเรื่องวินัยร้ายแรง ต้องเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็ต้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วย จะเห็นเลยว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้นี่สูงมากจริงครับ เอาล่ะ พอเข้ามาเป็นครูได้แล้ว ทีนี้ใครล่ะที่เป็นคนกำกับดูแลเส้นทางอาชีพของพวกเขา จริงๆ แล้ว ระบบนี้มีโครงสร้างการบริหารจัดการผ่านคณะกรรมการ สอง ระดับที่ชัดเจนมากครับ ถ้ามองภาพใหญ่นะครับ ระดับประเทศเลยเนี่ยเราจะมีกคศ หรือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งทำหน้าที่กำหนดนโยบายกฎเกณฑ์ต่างๆ ในภาพรวม ส่วนพอซูมเข้ามาในระดับพื้นที่การศึกษา ก็จะมีอกคศ ซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการ คอยดูแลเรื่องการบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย หรือพิจารณาเรื่องวินัยในแต่ละเขตพื้นที่ครับ โครงสร้างของกคศที่เป็นบอร์ดใหญ่ระดับประเทศเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะเขามีกรรมการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็แบ่งเป็น สาม ส่วนเท่า ๆกันเป๊ะๆเลยคือ เจ็ด ต่อ เจ็ด ต่อ เจ็ด มีทั้งกรรมการโดยตำแหน่งจากหน่วยงานรัฐ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญ และก็ผู้แทนครูที่มาจากการเลือกตั้งกันเอง คือมันเหมือนเป็นการคานอำนาจกันไกลๆเพื่อให้แน่ใจว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยมันสมดุลจากทุกมุมมองครับ มาดูกันต่อเลย ว่าแล้วเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพครูเนี่ยมันมีขั้นมีตอนยังไง ซึ่งต้องบอกว่าเขามีโครงสร้างการเติบโตที่เป็นระบบระเบียบชัดเจนมาก สำหรับคนที่เป็นครูใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้บรรจุเป็นตำแหน่งครูทันทีนะ แต่จะต้องเริ่มจากตำแหน่งครูผู้ช่วยก่อน เป็นเหมือนช่วงเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มข้นเป็นเวลา สอง ปีเต็มๆครับ พอผ่านการประเมินแล้วถึงจะได้ขยับขึ้นไปเป็นครูอย่างเต็มตัว และนี่แหละครับคือบันไดไต่เต้าของจริง หรือที่เรียกกันในวงการว่า วิทยาฐานะ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องหมายการันตีความเชี่ยวชาญสำหรับตำแหน่งครูเนี่ยจะมีอยู่ สี่ ระดับครับ เริ่มจากครูชำนาญการ ครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และขั้นสูงสุดคือ ครูเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งแต่ละขั้นก็สะท้อนถึงประสบการณ์และความสามารถที่สูงขึ้นไปเรื่อย ๆ แน่นอนครับว่ามีเรื่องความก้าวหน้าก็ต้องมีเรื่องกฎระเบียบควบคู่กันไปสำหรับวิชาชีพครูก็เหมือนกันครับ เรามาดูกันว่าเขามีเรื่องวินัยและบทลงโทษยังไงบ้าง เพื่อจะรักษามาตรฐานของวิชาชีพให้สูงอยู่เสมอ ใจความสำคัญจากพรบฉบับนี้เขียนไว้ชัดเจนมากครับว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชนและสังคม ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความคาดหวังต่อบทบาทของครูเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่การสอนในห้องเรียนแล้ว แต่มันคือบทบาทต่อทั้งสังคมเลย สำหรับโทษทางวินัยนะครับ เขาก็มีสเต็ปของมันเหมือนกัน มี ห้า ระดับ ไล่จากเบาไปหาหนักเลย เริ่มจากภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ไปจนถึงโทษสถานหนักอย่างปลดออกและไล่ออก ซึ่งสองอันหลังนี่คือการให้ออกจากราชการไปเลยครับ และที่สำคัญคือทุกอย่างมันมีกรอบเวลากำกับชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะลากยาวไปเรื่อย ๆ ได้ ถ้าเป็นกรณีผิดวินัยไม่ร้ายแรง การสอบสวนต้องเสร็จใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ แต่ถ้าเป็นกรณีร้ายแรงก็ต้องทำให้เสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วันครับ มาถึงบทสุดท้ายของเส้นทางอาชีพกันบ้างครับ นั่นก็คือการออกจากราชการ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลย ทั้งที่สมัครใจและไม่สมัครใจครับ ในกฎหมายเนี่ยระบุเหตุผลไว้หลายอย่างเลยครับ ที่อาจจะทำให้ต้องพ้นจากราชการไป มีทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับตัวงานโดยตรง เช่น ขาดคุณสมบัติหรือผลการประเมินไม่ผ่านเกณฑ์ ไปจนถึงเรื่องส่วนตัวที่กระทบกับงานอย่างปัญหาสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องคดีความที่ต้องโทษจำคุก หรือว่าถูกเพิกถอนใบอนุญาตวิชาชีพครับ แต่ไม่ใช่ว่าพอโดนคำสั่งลงโทษแล้ว จะถือเป็นที่สิ้นสุดเลยนะครับ ในระบบเขาก็ยังเปิดช่องให้สามารถยื่นอุทธรณ์หรือคัดค้านคำสั่งได้ ถ้าเป็นโทษไม่ร้ายแรง ก็จะยื่นเรื่องไปที่อกคสช เขตพื้นที่ แต่ถ้าเป็นโทษสถานหนัก ก็ต้องยื่นเรื่องไปที่กคสช ซึ่งเป็นบอร์ดใหญ่ระดับประเทศเลยครับ พอเราดูกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ จะเห็นเลยว่ากรอบการทำงานทั้งหมดเนี่ยมันช่วยสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็รักษามาตรฐานของวิชาชีพครูไว้ได้เป็นอย่างดีเลย แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่ากรอบที่มันเป๊ะขนาดนี้ มันส่งเสริมให้เราได้ครูที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆ หรือสร้างแรงบันดาลใจได้เต็มที่ที่สุดแล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อครับ